สวัสดีค่ะ แพรวพราวแสงทอง ประกาศโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเคารพการตัดสินใจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ หลังจากที่หนุ่มบิ๊ก ธิติวุฒิหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคลียร์ปัญหาความสัมพันธ์ร้าวฉานกับภรรยาแพรวพราวแสงทองหมอลำสาวคนดังล่าสุดค่ะปรากฏภาพทั้งคู่จูงมือลูกสาวพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าเป็นครอบครัวเหมือนเดิมทำให้หลายคนจับตาว่าทั้งสองคนกลับมาคืนดีกันหรือไม่นั้นค่ะโดยงานนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ยืนยันว่าตอนนี้เรากลับมาคืนดีกันแล้วแต่ดีกันในฐานะที่เป็นพ่อแม่ไม่ได้กลับไปในฐานะที่เป็นสามีภรรยาค่ะล่าสุดค่ะฝั่งของแพรวพราวเองก็โพสต์ข้อความระบุทาง เฟซบุ๊ก แพรวพราวแสงทองว่าเคารพในการตัดสินใจของคุณพ่อนะต่อไปนี้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งใจทำหน้าที่ของคำว่าแม่และทำงานที่เรารักให้ดีที่สุดสู้คืนนี้ลุยงานต่อทางเข้าวัดปากบึงเคหะร่มเกล้าค่ะ โดยอีกโพสต์ค่ะแพรวพราวก็บอกว่าสู้ต่อไปนะคะทีมงานทุกคนตอนแรกหนูคิดว่าจะยกเลิกนาริตะไลฟ์ไปก่อนแต่พอเห็นข้อความในกล่องข้อความและแฟนคลับยังอยากซื้อบัตรให้กำลังใจทีมงานทุกคนอยู่หนูก็มีกำลังใจขึ้นมาหนูยืนยันว่าหนูจะสู้ต่อไปสำหรับงานวันนี้และพรุ่งนี้ในรอบหนึ่งแปดสามนะคะหนูขอบคุณทุกคนที่ยังยืนหยัดที่จะจับมือกันไปต่อขอบคุณจริงๆค่ะขณะที่ผู้ติดตามจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวก็เชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยจีบกันใหม่และกลับมาครองรักเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมค่ะ